สวัสดีครับวันนี้ พบกับผมนะครับนาเต้ยไกลฝั่งนะครับ วันนี้ก็จะมา ผ่ารอกให้ดูภายในนะครับรอกที่ผมใช้ในการ ตก stream นะครับผมตกปลาน้ำไหลนะครับ ที่ไปทริปนครนายกล่าสุดเนาะ ก็ได้ทำการ test ระบบดูครับตอนแรกเนี่ย ก็ยังตีไม่ค่อยเข้ามือเนาะพอเริ่มปรับแต่ง นิดๆหน่อยๆว่าตี เหยื่อ1 กรัมออกได้นะครับ ที่ผมใช้ตีตอนนั้นนะ เป็นเหยื่อพวกนี้ micro spoon นะครับเล็กๆนะ1 กรัม 1.5 1.4 2.5 นะครับ ปลั๊กพวก2 กรัม 1.5 นะครับที่ใช้นะพวกปลั๊กพวกปลอมตัวเล็กๆเนาะ ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับตีออกตีทำระยะได้พอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง มีความคิดว่าจะเปลี่ยนเลยลูกปืนเป็นตัว ไมโครครับตัวเล็กเนาะของ เลสตูดิโอนะจำไม่ผิดเนาะ ตอนนี้เป็นปืนเดิมอยู่ปืนเดิมเนี่ยเป็น เตเลตธรรมดาเนาะ ความเลื่อนจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมให้ดูระบบหน่วงก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อนเลยครับ นี่ฮะ หน่วงจะให้มาทั้งหมด8 เม็ดนะครับแต่ผมเอาออก2ครับเป็น6 เม็ดเนาะ ก็ทำให้ตีเหยื่อได้ดีขึ้นครับคุมฟูได้ดีนะนี่ ตีง่ายนะไม่ฟูด้วยครับเอาออกด้วยนะ ถามว่าใส่แล้วตีได้ไหมตีได้ครับแต่ผมว่ามันยังไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่เนาะ spool เป็น spool ตื้นครับนี่น้ำหนัก spool ประมาณ5 กรัมนิดๆเองนะเบามากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย spool ตรง spool แต่งเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ภายในแกน spool นี้จะมีลูกปืนอยู่นะครับ ลูกปืนน่าจะเป็น384หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เล็กๆอันนี้ก็น่าจะเป็น384เหมือนกันนะครับ ลูกปืนตรงแม่เหล็กตรงนี้นะ ลูกปืน2 เมตรแล้วนะครับ แขน เป็นสปริงของ Star Deck นะครับมีเสียงนะ Star Deck มีเสียงนะ เดี๋ยวผมให้ดูลูกปืนตรงหนอบก่อนว่ามีลูกปืนหรือเปล่านะอันนี้ไม่เคยแกะตรงกันนะ ว่าจะเปลี่ยนเป็นหนอบใสตัวนี้ น่าจะเบากว่า แกะดูก่อนว่ามีอะไรไหมด้านในนี้ อ๋อหนอบเปลี่ยนไม่ได้นะ หนอบเป็นแกนอย่างเงี้ยเปลี่ยนไม่ได้นะ แนะนำว่าถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนแขนดีกว่านะครับ เป็นยกแขนเลย เราเปลี่ยนลูกปืนไม่ได้นะโอเคนอกตรงนี้ตัวหนึ่งนะก็ สันออกนะ จะมีบูทอยู่ตัวหนึ่งเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวล็อก แกนไว้ครับ ตรงนี้จะมีพวกแผ่นชิมแผ่นรองไว้เยอะอยู่นะ 3-4 แผ่นนะ3 แผ่น มีแบริ่ง1ตัวนะครับตรงนี้ แบริ่ง1ตัวนะครับตัวนี้ โอเค แบริ่งตัวนี้จะอยู่ในสุด เรียกว่าอะไรนะ tension knob เนาะตัวนี้ เอาออกได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวดัน spool ตรงนี้นะครับ พลาสติก ด้านในนี่เหมือนจะมีแบริ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะแบริ่งเดี๋ยวผมแกะดู เรามาแกะ body ออกนะครับฝาข้างตัวนี้ออก